สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกากน้ำตาลไว้ใช้เองนะครับผม อันดับแรกก็เติมน้ำกับน้ำตาลนะครับลงไปนะครับ เติมใส่ให้เบิดนะครับ 1 กิโล แล้วเราก็หาไม้นะครับผม หาไม้มาคนนะครับ น้ำตาลกับน้ำให้เข้ากันนะครับผม หลังจากน้ำตาลกับน้ำเข้ากันแล้ว เราก็เติมน้ำเปล่าลงไป 4 ลิตรนะครับ รวมกับน้ำตาล 1 กิโลก็เป็น 5 ลิตรนะครับ แล้วก็กวนนะครับ กวนน้ำตาลกับน้ำให้เข้ากันนะครับผม พอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เอาออกมานะครับ เอามาตั้งด้านนอกนะครับ ให้มันเย็นนะครับ พอมันเย็นปุ๊บ เราก็หาเอาถังมาใส่นะครับ ไว้ถ้าใช้ผสมในน้ำหมักนะครับ ไว้ถ้าพ่นต้นยางนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับผม จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ